สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับเซแปวนะคะ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดขวัญใจการเกษตรนะคะ ผู้แทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะแป๋วนะคะจะมานำเสนอนะคะรถไถมือสองนะคะ อี เอฟ สามเก้าสาม ที แล้วก็ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ ใครที่กำลังสนใจนะคะกำลังมองหานะคะรถที่จะไปทำไร่ทำนานะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๋วเข้ามาได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด สาม เก้า แปด แปด นะคะ ยันม่าขวัญใจการเกษตรจังหวัดอุดรธานีค่ะ เดี๋ยวแป๋วจะพาไปชมกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะเป็น อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ เป็นรถมือสองปีห้าเก้าค่ะ จะได้ตัวรถนะคะ ใบมีดดันดินนะคะ ตัวนี้ดาวอยู่ที่ สี่หมื่น นะคะ ส่งได้สามปีนะคะ ปีละ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยกับหกบาทนะคะ สามสิบเก้า คันนี้เป็นล้อสีขาวเดิมๆเลยนะคะ สภาพก็คือ อ่าเครื่องแน่นนะคะ เกียร์เกียร์ดีนะคะ เราปรับสภาพให้และก็มีการรับประกันให้ทุกคันนะคะสำหรับรถมือสองของร้านเรานะคะค่ะ ในส่วนของอะไรเราก็ใช้อะไหล่แท้นะคะในการ บำรุงรักษานะคะ ซื้อไปไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแป๋วเข้ามาได้นะคะ และในส่วนอีกหนึ่งคันนะคะ ก็คือคันนี้เลยค่ะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ คันนี้เป็นมือสองค่ะ เป็นรถปีหกสองนะคะ ใช้งานได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ตัวอุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีตัวรถใบมีดดันดิน แล้วก็โรตารี่นะคะ คันนี้ดาวอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ ส่งงวดได้ ห้า ปีนะคะ ปีละ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ค่ะ ก็ เราปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รถมือสองของเรามีรับประกันให้ทุกคันนะคะ ปั๊มดีเกียร์ดีค่ะ ของเรานะคะจะจัดสินเชื่อทั่วไทยนะคะ จัดส่งทั่วไทยด้วยนะคะ แล้วก็ผ่านการตรวจเช็คจากช่างผู้ชำนาญงานนะคะ ชำนาญการแบบ สิบ สิบปีเลยนะคะสำหรับช่างของเราค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๋วเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด สาม เก้า แปด แปด นะคะ ยันม่าขวัญใจการเกษตรจังหวัดอุดรธานีค่ะ